เอาละครับ กลับมาสนุกกันต่อกับ ดี แอล ซี Jack the Ripper ของ Assassin's Creed Syndicate Part ที่สองนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องหารถม้าไปยังจุดภารกิจต่อไป ก็สำหรับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ Jack the Ripper นะครับ เอาไว้ยังไงผมจะค่อยๆเล่าไปทีละเล็กละน้อยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าความน่าสนใจของฆาตกรชื่อดังของกรุงลอนดอนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรให้เราได้เล่าถึงเขาเยอะมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าใน part นี้ผม จะ
Atta girl.
เล่าต้นกำเนิดในแบบว่าจุดแรกๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับฆาตกร Jack the Ripper เนี่ยเป็นฆาตกรชื่อดังของกรุงลอนดอนที่เกิดขึ้นนะครับ คดีของเขาคดีแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ เหมือนที่ได้ตัวเกมได้กล่าวเอาไว้ใน part แรกนะครับ ซึ่งคนที่เขาสังหารโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเขตไวท์ชาเพลนะครับ ซึ่งก็คือเขตที่เราดำเนินเนื้อเรื่องกันอยู่ณตอนนี้นั่นแหละฮะ และเหยื่อของเขาทั้งหมดนะครับ โดยมากแล้วจะ เป็นโสเภณีนะครับ
Slow down.
หรือว่าผู้หญิงขายบริการ แต่ถ้าเป็นในเกมนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตเรียกเป็นนางโลมแล้วกันนะฮะ จะได้แบบดูสุภาพ soft ๆขึ้นมานิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหยื่อของเขาทุกรายค่อนข้างจะเสียชีวิตแบบค่อนข้างจะโหดสยองและน่ากลัวมากนะครับ เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเก็บความรู้เหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้ครับ เอาไว้ค่อยๆมาเล่ากันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มีเวลาก็เล่าเลยนะฮะตอนนี้ผมว่าได้เวลาไปรับภารกิจก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าจะใกล้เข้าไปทุกทีเลย มีคนนำทางด้วยสุดยอดมาก ขอบคุณครับ โอเค ภารกิจชิ้นต่อไปนะครับที่เราต้องทำเนี่ย ชื่อตอนว่า The Unfortunate นะครับ หรือว่าความโชคร้ายนั่นเอง โดยในคำอธิบายนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่า อีวี่ได้เริ่มต้นการสืบสวนของเธอในบ้านพักของเจคอบนะครับ ในความหวังว่าน้องชายของเธอเนี่ยจะทิ้งเบาะแสในการตามหาแจ็คเดอะริปเปอร์ให้กับเธอนั่นเอง เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับ จะสนุกมันแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
Inspector?
สารวัตร
The inquest mentions that Miss Nichols made quite a spectacle of her drunkenness on the night of her murder.
เรื่องคดีของนิ โคลเป็นไปได้ว่าเธอคงดื่มหนักมากใน คืนที่เธอถูก ฆ่า
Do you think Jacob may have put her up to it?
คุณคิดไหม ว่าเจคอบอาจทำให้เธอดื่มหนักขนาดนั้น
Bait, you mean?
คุณหมายถึง มันคือตัวหลอก
I don't know what to think anymore, Miss Frye.
ใช่ไหม ผมคิดไม่ออกอีกแล้วมิสฟราย
Jacob kept lodgings nearby,
เจคอบพักอยู่แถวนั้น
right in the heart of this cesspool.
ใจกลางของย่านนั้น
Be careful.
ระวังตัวด้วยล่ะ
I will not fail you.
ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง โอเค เอาละฮะ ได้เวลาไปสำรวจบ้านพักของเจคอบ ช่วงนี้ก็น่าจะถึงเวลามาเล่าเกร็ดความรู้กันต่อ เอาเป็นว่าผมไม่เรียกว่าเกร็ดความรู้ด้วยกัน ผมจะเล่าเรื่องแจ็คเดอะริปเปอร์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คือต้องบอกว่าที่แจ็คเดอะริปเปอร์โด่งดังเนี่ย เป็นเพราะว่าความโหดร้ายในการสังหารเหยื่อของเขานะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเดียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเชือดคอนะครับ การหั่นตรงท้องนะครับ การ
There you are.
ชำแหละอวัยวะเพศนะครับหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าตัดอวัยวะภายในออกมาก็มีคือ คือต้องบอกเลยว่า <laughs> ผมได้มีโอกาสไป search เกี่ยวกับ Jack the Ripper อะไรเงี้ยเรื่องข้อมูลของเขาเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นภาพเหยื่อนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพของจริงหรือภาพจากในหนังนะครับเป็นว่ามันติดตามากครับคือไม่คิดว่า
Go on.
มนุษย์เราจะทำกับมนุษย์ได้โหดร้ายขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าข่าวไหนที่ทำให้เพื่อนๆได้จิตตกหดหู่แล้วนะครับลองไปดูเหยื่อของ Jack the Ripper แต่ละคนนี่แบบสภาพศพนี่คือแบบสุดยอดมากๆคือต้องบอกว่าหิวลาบเลือดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วความน่าสนใจของ Jack the Ripper อยู่ตรงนี้ครับ จริงคือจริงๆแล้วเนี่ย Jack the Ripper ใช้เวลาแค่สี่เดือนนะครับในการสังหารเหยื่อคนแรกจนถึงคนสุดท้ายของเขานะครับใช้เวลาแค่สี่เดือนเท่านั้น เขากลายเป็นตำนานไปเลยนะครับและที่สำคัญคือเหยื่อที่เขาสังหารเนี่ยมีทั้งหมดแค่ห้าคนนะครับ อ่าเป็นว่านี่แหละคือความน่าสนใจของ Jack the Ripper สี่เดือนกับเหยื่อแค่ห้าศพเท่านั้น ทำให้เขากลายเป็นเรียกได้ว่าเป็นตำนานของกรุงลอนดอนแล้วก็เป็น ฆาตกรต่อเนื่องที่ดังที่สุดนะครับแห่งยุคเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเล่ากันต่อเลยกันตอนนี้ วิ่งไปที่บ้านพักของเจคอบก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าผมน่าจะมาถูกนะ เออดูเหมือนว่าจะอยู่ใกล้ๆแถวแถว คือข้างหน้านี่มันคือสถานที่การตายของ เหยื่อรายแรกนะครับที่เรียกว่าชื่อแมรี่แอนนิโคใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังว่าเหยื่อแต่ละคนนี่ชื่ออะไรตายยังไงนะครับเพราะว่าในวิกิของฝรั่งนี้บอกเอาไว้แบบชัดเจน <laughs> เห็นภาพกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราถึงที่พักของเจคอบแล้วฮะที่เจคอบได้อาศัยอยู่ล่าสุดนะครับก่อนที่เขาจะหายตัวไป มาแล้วครับนี่คือห้องของเจคอบนะครับเปิดกันเลย อุ๊ยเหมือนผีจะผลักเข้ามาหรือเปล่าทำไมพรวดเข้ามาขนาดนี้ โอเคภารกิจคือให้หาเบาะแสทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ โอเคเหลืองๆขึ้นมาเลยอ่ะมีใกล้ๆประตูหนึ่งนะครับเหมือนเป็นลังใส่พวก
Weapons of intimidation,
ง่ามอะไรอย่างนี้อาวุธแห่งการ คุกคามดูเหมือนว่า
much like those we've learned to use with our Indian brothers.
เราจะเคยฝึกใช้มัน กับพี่น้องของเราที่อินเดีย โอเค อ่า spike แล้วก็ fear bomb นะครับเขาบอกว่าเจคอบและอีวี่เนี่ยรับการฝึกได้รับการฝึกการใช้อาวุธที่คล้ายกันนี้ที่อินเดียนะครับ spike ก็เหมือนไอเนี่ยเหมือนไอเนี่ยจริงๆมันแปลว่าเดือยแหลมนะครับแต่ว่ารูปทรงของอาวุธก็คือเหมือนเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี่นะครับ เรียบร้อยได้รับ spike ด้วยแต่พอดีมันเต็มนะครับ โอเค มีคำปรากฏออกมาครับก็คือ spike นะครับ อาวุธจากอินเดียนะครับแล้วก็มี fear bomb หรือว่าระเบิดในความกลัวด้วย
There must be something more here.
ต้องมีบางอย่างที่นี่อีกนะครับ อีวีบอก ต่อไปเรามาสำรวจตรงนี้ดีกว่านะครับใกล้ๆไม่แน่ใจว่าเป็นเศษอะไรปึ๊บ เป็นหม้อที่แตกนั่นเองนะครับก็คือไอ้หม้อที่แตกเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่นะครับโอเค ชิ้นที่สองก็คือหม้อแตก ไหนดูซิมีคำอะไรปรากฏบ้าง หม้อที่แตกนะครับ ชั้นเชิงแห่งการป้องกันหรือเปล่านะครับ โอ้โห หรือเปล่าเลยเดียว ต่อไปเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ทางนี้อ่าเจอแล้วฮะจุดที่สาม เศษกระจกแตกหรือเปล่า โอเคใช่จริงด้วยครับเป็นเศษกระจกแตกนะครับเขาบอกว่ามีบางอย่างเนี่ยกระแทกกับพื้นอย่างแรงนะครับจนทำให้กระจกเนี่ยหล่นลงมาแตกนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ๋อไม่ธรรมดาเนี่ย
More signs? What am I not seeing?
เออ มีอีกนะครับมีสิ่งที่ฉันมองไม่เห็นอีกสักครู่นะอีวี่เดี๋ยวขอดูก่อนนี่ก็คือเศษกระจกแตกนะครับก็คือมันมันคงจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคำที่ปรากฏขึ้นมาใหม่ก็คือมีการต่อสู้นั่นเองนะครับเป็นร่องรอยการต่อสู้นั่นเองเป็นรอยเท้า จุดที่สามผ่านไป ครับ
There must be something more here.
จุดที่สี่ โอเคจุดที่สี่ดูเหมือนจะอยู่ตรงถังขยะนะครับมาลุยเลย
A letter?
จดหมายนะฮะ
Grand work the last job was.
ผลงานล่าสุดมันช่างสุด
I give the lady no time to squeal.
ยอด ฉันไม่ให้เวลา ผู้หญิงคนนั้นได้ส่งเสียงเลย
How can they catch me now?
แล้วพวกนั้น จะจับฉันได้ยัง
I love my work and want to start again.
ไง ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำและ อยากเริ่มมัน
You'll soon hear of me
อีกครั้ง นายจะ ได้ยินเรื่องของฉัน
with my funny little game.
อีก ในเกมสนุกสนุกของฉัน
I saved some of the top
ฉันได้เก็บรักษา
stuff in a ginger beer bottle from the last job to write with,
ฟองสีแดงใน ขวดเบียร์ จากงานล่าสุดไว้เพื่อนำมาเขียน
but it went thick like glue,
แต่มันก็หนาเหมือน กาวและฉันเอามันมา
and I can't use it.
ใช้ไม่ได้หมึกสีแดงน่าจะ เหมาะกว่าฉันคิดว่านะ
Red ink is fit enough, I
ฮ่าฮ่าฮ่า ลงชื่อจากแจ็คเดอะริปเปอร์นะ
The newspapers printed this letter three days before Miss Stride and Miss Eddowes were murdered.
ครับ หนังสือพิมพ์บอกว่าจดหมาย นี่คือก่อนมันที่มิสไรและมิสเอ็ดโดนะครับ
It was signed,
จะถูกฆาตกรรม
Jack the Ripper.
มันลงชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์ โอเค เมื่อกี้ในคำอุปมาของแจ็คผมน่าจะหมายผมน่าจะเข้าใจเอาเองนะครับอ่าโอเคอันนี้คือมันเป็นจดหมายที่น่ารังเกียจของแจ็คเอง ผมเดาเอาว่าที่เขาบอกว่าเป็นฟองสีแดงในขวดเบียร์เนี่ยน่าจะหมายถึงอวัยวะเหยื่ออะไรสักอย่างที่แบบ มันคงจะใหญ่แล้วก็เหลวมากนะครับทำให้เอามาเขียนจดหมายไม่ได้ก็เลยเอาเหมือนกับเป็นหมึกสีแดงก็คือเลือดหรือเปล่านี่ผมเดานะอ่ะต่อไปครับรอยเลือดครับมาดูกันดีกว่า
More so much blood. I hope it's not yours, brother.
เลือดเยอะแยะไปหมดฉัน หวังว่ามันคงไม่ใช่ของนายนะน้องชาย เป็นคราบเลือดนะครับซึ่งคราบเลือดเนี่ยมีกองอยู่มากมายบนพื้นเลยเขาบอกว่าคงมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่นะฮะ โอเคจุดที่หกสำรวจเสร็จแล้ว เลือด
You knew I would come, brother.
ใช่เลือดเจคอบหรือเปล่านะครับ
So give me a sign.
นายรู้ว่าฉันจะมานะครับน้อง ขอขอเหมือนสัญญาณฉันอีกทีอีกนิดนึงนะฮะ ส่วนไอ้คำนี้ก็คือเหมือนกับเป็นรอยที่ถูกลากออกไปด้วยความรุนแรงนั่นเองนะครับ โอ้โหรุนแรงเลยเหรอ และนี่ก็เป็นพวกรอยนิ้วมือนะครับก็คือ
There must be something more here.
ต้องมีใครบางคนถูกลากไปแล้วก็ พยายามจะเบรกตัวเองไว้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรอยเหมือนกับ รอยถมเลือดออกมาคือกระอักเลือดอะเออ สุดยอด โดนลากไปตรงนู้นแล้วก็กระอักเลือดด้วยนะครับ คิดว่าเหมือนตัวเอง เป็นเชอร์ล็อก
You knew I would come, brother.
โฮมเลยทีเดียว มี สำรวจ
So give me a sign.
โอเค จุดต่อไปอยู่ในห้องนี้พอดีเลย เหมือนจะเป็นรูปภาพ เอ้ยหันไปดู หันไปดูเตียงไม่ได้นะครับ เตียงที่เจคอบนอน ดูได้แค่นี้นะฮะ โอเค สำรวจรูปภาพกันดีกว่า
The last time Henry, my brother, and I were together
ครั้งสุดท้ายกับเฮนรี่น้องชายและฉัน
was in India.
เราอยู่กันที่อินเดีย
Fifteen years ago.
เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
When the photograph was taken,
ตอนที่เราถ่ายภาพเรา
we stood facing the temple of Kali,
ยืนหันหน้าไปทางวิหารแห่ง กาลี
and that's one of the boys Jacob brought to train with the Brotherhood.
และ นั่นคือหนึ่งในเด็กชายที่เจคอบนำไปฝึกที่ The Brotherhood นะครับ
What did we call him?
เราเรียกเขาว่าอะไรนะ
Jack the Lad.
ไอ้หนูแจ็ค
Reckless and roguish,
บ้าบิ่นและ เกเรเหมือนน้องชายของฉัน
much like my brother.
อ้าว ไอ้หนูแจ็คด้วย โอเค ทางขวามือเขาบอกว่าเป็นรูปที่เจคอบ อีวี่ แล้วก็เฮนรี่ถ่ายด้วยกันที่อินเดียนะครับ รูปภาพของสองฝาแฝดฟรายแล้วก็เฮนรี่กรีนนะครับ แล้วก็เด็กน้อยที่มีชื่อว่าแจ็ค คนที่เจคอบนำมาฝึกที่อินเดียเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ โอเค ต้องใช้ Eagle Vision ในการตรวจสอบอีกเหรอ
More signs?
รูปนะครับ
What am I not seeing?
โอเค รูปคือกุญแจในการแก้ปริศนาของเจคอบหรือเปล่านะครับ เหมือนเหมือนตอนนี้ตัวเกมจะชี้นำมากเลยว่าไอเด็กที่เจคอบนำมาฝึกจะเป็นจะเป็นเหมือนกับว่า อ้าว มีคำอะไรขึ้นเนี่ย กาลีกาลี เหมือนจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ เพราะว่าเด็กคนนั้นมันก็ชื่อแจ็คพอดีกำอ่า เบาะแส ใหม่มาแล้วครับ
I've got it, Jacob.
ฟึบ รูปปั้นฮะ
Kali the Destroyer. I gave this to you on your last visit to India.
พระแม่กาลี ฉันให้สิ่งนี้กับนายครั้งสุดท้ายที่นายไปอินเดีย
There's a woman who can help.
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่จะช่วยได้ ถ้าไม่โชคร้าย
Unfortunately,
เธอจะทำให้คุณนึกถึงเพื่อนในวัยเด็กของเราถ้า
she'll remind you of our childhood neighbor. If the Ripper doesn't get her first.
Unfortunately,
ถ้าไม่โชคร้าย
what is Jacob trying to say?
เจคอบต้องการบอกอะไร
We loved old Nellie.
เพื่อนเก่าของเรา เนลลี่
Could he be referring to an unfortunate woman?
หรือเขา อาจหมายถึงหญิงสาวผู้โชคร้าย โอ้โห กำ
Nellie may be in the brothel nearest Jacob's lodgings.
เนลลี่อาจอยู่ห่าง อยู่ที่หอนางลมใกล้ๆกับที่พักของเจคอบเนี่ยจะจะไปที่นั่น
I'll start there.
พูดไม่ถูกเลย กำแจ็คเดอะริปเปอร์มาแอบดูอีวี่นะครับ แสดงว่าเขารู้การมาของอีวี่แน่นอน คือเมื่อกี้ประโยคหนึ่งที่เจคอบพูดซ้อนกับอีวี่แล้วผมไม่ได้แปลก็คือเจคอบบอกว่า เออเธอจะทำให้นึกถึงเพื่อนวัยเด็กของเรานะครับ ถ้า The Ripper ไม่ฆ่าเธอไปซะก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เนลลี่หรือเปล่า อ้าวกำเฮ้ย อ้าวแล้วอีวี่เข้าโหมด stealth ทำไมฮะ เอามีคนมาดักนะฮะ โอเค เขาสอนเรื่องของ อ่า เหมือนกับ เขาเรียกอะไรดีอะเป็นเครื่องมือที่ทำให้กลัวนะครับของอีวีนั่นเอง เอาเป็นว่าเรามาแปลตรงนี้เลยดีกว่าครับ อ่าสรุปง่ายๆคืออีวี่ได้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 เจอกับไอ Fear Tool นะครับหรือเครื่องมือแห่งความกลัวเนี่ยของ assassin ที่อยู่ในอินเดียนะครับจากที่เธอได้ตามเฮนรี่กรีนไปอินเดียเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด หรือก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเจคอบเคยไปเยี่ยมเธอครั้งหนึ่งนะครับกับ assassin ผู้ฝึกหัดหน้าใหม่ของเขานะครับซึ่งก็คือเด็กที่ชื่อแจ็คเนี่ยแหละ แจ็คเดอะริปเปอร์และอีวี่ใช้ Fear Tool ที่เหมือนกันนะครับคือเครื่องมือแห่งความกลัวเนี่ยเหมือนที่เหมือนกันแต่ของอีวี่เนี่ยจะไม่ทำให้ถึงตายนะฮะ ศัตรูจะมีอาการเหมือนกับนิ่งๆอ่ะจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการกังวลนะครับเมื่อเหยื่อโดน Fear Tool เข้าไปเนี่ย โอเคเขาบอกว่าจงใช้ Fear Tool อื่นๆเพื่อ ขู่ให้พวกเขาให้พ้นทาง พอเข้าใจละ พูดง่ายๆคืออีวี่กับแจ็คเดอะริปเปอร์ใช้เครื่องมือที่คล้ายกันนี่ฮะมาละ อ๋อเป็น Fear Bomb นะครับก็คือใช้ Fear Bomb เพื่อขู่ศัตรูที่อยู่ในโซนนั่นเอง เล็งแล้วก็ปาฮะไม่มีอะไรยากมาเกินไป
This bomb will strike fear in their hearts.
โอเคระเบิดนี้จะโจมตีพวกเขาไม่เกิดความกลัวจากในจิตใจแล้วทำอะไรต่อครับกดสามเหลี่ยมใช้ spike โอ้เข้าใจแล้ว คือถ้าเกิดใครได้จำได้ part ที่แล้วนี่ของแจ็คเดอะริปเปอร์เสียบเข้าที่ท้องนะครับของแต่ของอีบี้เสียบที่แขนนะครับก็เลยนี่
Let's hope this Nellie has news of you
แหละ เอาหวังว่า เนลลี่จะมีข่าวของนายและพาฉันไปเจอเดอะริปเปอร์นี่แหละสิ่งที่แตกต่างกัน
and can lead me to the Ripper.
ครับคืออีบี้ไม่
If Jacob's former pupil is the Ripper,
ฆ่าคน ถ้าศิษย์เก่าของเจ คอบคือเดอะริปเปอร์งั้นเขาก็คือเดอะริปเปอร์ของเราฉันต้องจับ
then he is our Ripper.
เขาให้ได้
I must catch him.
โอเค นี่แปลด้วยความรวดเร็วเลยไปครับไปที่หอนางโลมที่อยู่ใกล้ที่สุด น่าจะไปทางนี้นะฮะโอเค เอาละน่าสนใจฮะในภาคเสริมอีวี่เราจะมีอาวุธแปลกใหม่เช่นเดียวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ใช้นะ โอเคเหมือนมีศัตรูขวางทางอยู่ เจอแล้ว โอ้โหคุยสามคนอ้าวกำตรงนี้มีสอง ตรงนี้ผมว่าใช้วิธีฆ่าแบบคลาสสิกของเราดีกว่า นี่จัดอย่างนี้เลยแล้วดูเหมือนว่าจะมีกล่องอยู่ทางนี้พอดี เราต้องผสมผสานกันไปนะฮะระหว่างใช้อาวุธใหม่กับอาวุธเก่าอืมเหยียบเข้าไปเยี่ยม เรียบร้อยได้เวลาใช้ระเบิด Fear Bomb แล้วมา โอเคจริงๆมีระเบิดระเบิดไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่ว่าในภาคนี้ไหนๆก็ไหนๆนะเราต้องใช้ Fear Bomb ให้เยอะๆ เขาจะโดนไหมเนาะเดี๋ยวนะ เหมือนมันจะกระทบโอเคน่าจะพอได้อยู่มั้งเนี่ย ทำไมผม เอออย่างนี้ดิอ้าวเคลี้ยงไปเลย ไปนะฮะ ต่อไปก็เลือกเป็นสไปซ์ใช่ไหมแล้วก็เสียบครับ จึก อ้าวงานเข้าแล้วครับพี่น้อง อ้าวก็นึกว่าจะไม่กลัว ขออนุญาตเดินผ่านนะครับพี่ ควันดิตี้ฟอร์ ถือว่าเป็น เครื่องมือที่ น่าสนใจ
That is quite the welcoming committee.
นั่นคงเป็นแผนกต้อนรับ
One of these women must know Nellie.
หนึ่ง ใน นั้นน่าจะรู้จักเนลลี่ โอเค เรามาเริ่มหากันเริ่มจากผู้หญิงคนนี้ก่อนแล้วกันนี่คือหอนางโลมนะครับดูจากสภาพก็คงไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้โอเคเริ่มคุยกันดีกว่า
Pardon me, does Nellie work here?
โทษทีเนลลี่ทำงานอยู่ที่นี่ไหมเนลลี่
Nellie?
Afraid I can't say, miss.
เกรงว่าฉันคงบอกไม่ได้มิส โอ้โหสุดยอดรักของเพื่อนมาก อีกคนอยู่ข้างนอกอยู่ข้างบนอะไปข้างบนก่อนแล้วกัน โอเค หอนางโลม ในย่านไวท์ชาเพลของกรุงลอนดอนโอ้โหกำลังบวบบาร์เป็นใหญ่เลยข้างขวาทางซ้ายมืออ่ะคุยคนนี้ครับ
Where is Nellie?
เนลลี่อยู่ไหน
Who's asking?
ใครถา มหา
I don't know you,
ฉันไม่รู้จักคุณ
and I don't know Nellie.
และฉันก็ ไม่รู้จักเนลลี่ สุดยอด มีสามชั้นนะครับแต่ผมคงไม่ต้องขึ้นแล้วรีบทำภารกิจดีกว่าลงไปด้านล่าง นึกถึง The Order หนึ่งแปดแปดหกเลยอะ The Order ก็มีหอนางโลมนะครับ น่าทางนี้น่าจะออกไปได้หรือเปล่าฉากกั้นตรงนี้น่าจะออกได้นะ เดาเอาอ่าเรียบร้อยได้จริงด้วยคือถ้าทะลุไม่ได้ก็ไม่รู้จะเดินอ้อมยังไงดีนะครับโอเคต่อไปคุยกับคนที่สามฮะ อ้าวตัดฉากมี cutscene ด้วย
Have you seen Nellie today?
วันนี้เธอเห็นเน ลลี่ไหม
What do you want with Nellie?
คุณมีธุระอะไรกับเนล ลี่คุณเป็นใคร
Who are you? If you're a friend,
ถ้าคุณเป็นเพื่อนของเธอ
then you may already be too late.
งั้นคุณก็มาช้าไปแล้วล่ะ
Where is she?
แล้วเธออยู่ไหน
On her way to see Lady O.
กำลังไปหาเลดี้โอที่ สำนักงาน
In the company of the brutes paid to keep us in line.
เพื่อช่วยให้พวกเราได้ทำมาหากินต่อไป
Hurry if you want to catch her.
เร็วหน่อยถ้าคุณอยากเจอเธอ เอาล่ะเดินดีๆเนลลี่เลดี้โออยากเจอเธอ ฉันไม่อยากไปปล่อยฉันไปนะ วิ่งแล้วโกย
I need to find Nellie before something bad happens to her.
ฉันต้องหา ตัวเนลลี่ก่อนที่จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเธอ โอเค เจอรอยรถมาแล้วครับ แล้วก็มีรถม้าจอดอยู่ใกล้ๆต้องใช้ Eagle Vision ตลอดทางหรือเปล่าไม่แน่ใจไปครับ
That's it.
ตอนนี้เราต้องไปตรวจสอบจุดหมายปลายทางที่เนลลี่ไปนะฮะ ขับผ่านเฉยๆได้ไหม โอเคได้ โอ้ค่อยโล่งหน่อยไม่งั้นถ้าเกิดใช้ Eagle Vision ตลอดนี่ลำบากลำบนมากเลยนะ
Where did they go?
โอเคพวกเขาไปไหน
Nellie is in grave danger.
เนลลี่กำลังอยู่ในอันตราย เฮ้ยตรงนี้มันวงกลมใหญ่
There's the carriage.
โอเค
Nellie must be inside the building.
นั่นนี่ครับรถม้าอยู่นั่นเนลลี่ต้องอยู่ข้างในตึกนั่นแน่ กำมีคนจะเห็นมีคนจะเห็น ฟึบ โอ้โหเพียบไป หมด
Nellie is in there somewhere.
โอเค
No doubt closely guarded and in mortal danger.
อุ้ย เอาไงดีต้องใช้ fear bomb มั้งเนี่ย เดี๋ยวนะเช็ค fear bomb ก่อนโอเคเหลืออยู่สามอันพอได้อยู่ได้อยู่ มาเลยฮะพี่ ปู้แล้วก็เข้าไปครับเตรียมใช้ spike สวย เสียบคนนี้แล้วกัน จึ๊กกรีดร้องเข้าไปเยี่ยม ฮึบแล้วก็ต้องใช้วิธีดั้งเดิมด้วยไม่ใช่ว่าแต่จะใช้แต่ปัจจุบันอย่างเดียว <laughs> เสียบ เรียบร้อย นู่นฮะเนลลี่อยู่ข้างใน รู้สึกเหมือนจะมี challenge ย่อยด้วยนะขู่ศัตรูสามคนตอนนี้เสร็จไปแล้วสองครับ โหเพียบเลย อ่าดูเหมือนจะมีทางเข้าอยู่ชั้นล่างอยู่ทางนี้อ่าเดินไปทางนี้แล้วกันนะฮะ สุดยอดเตรียม fear bomb เลยอย่างงี้ ซึบ น่าจะอ้อมเข้าจากด้านหลังได้ ถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับสถานที่อย่างนี้ก็คือคุณปะเป็นบ้านของเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์นั่นเองนะครับเป็นบ้านของพระเอกภาค Black Flag ไม่คิดว่าภาคเสริมจะพามาอีกเสียบก่อนแล้วกัน จึ๊ก กรีดร้องเยี่ยมเอาละพวกนี้ไม่ร้องก็ต้องต่อยแล้วครับหมัดมวยกันเลย ฟึบไม่แน่ครบเครื่องเข้าไปดิ ฮุบ เจนี่ อดีตอดีตเคยโหดมาก่อนนะขอบอกตีแหละ ตี ทืบเข้าไปทืบเข้าไปเอากำไม่น่ารีบิดแขนโอ้ยล็อกเป้าผิดซึบตีแหละจบครับจบ เอ๊ะดูจากอาวุธแล้วเหมือนจะใช้สนับยังไงไม่รู้ คนนี้จัดการด้วยความเร็ว ทืบ ทุบเข้าไปจบฮะ เรียบร้อยกำ ทางขวามือเพิ่งสอนระบบไอ้นี่ระบบใช้เอ่อพวกนางโลมนะครับคือสามารถไปขอให้พวกเธอเอามาล่อพวกนี้ได้ โอ้ยโดนเสียบนอนแอ่งแมงเลยอ่ะปะครับเข้าข้างในดีกว่าฟืบ โอเค นี่ฮะบ้านเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์เดี๋ยวดู นี่ไงยังอยู่ด้วย เรือแจ็คดอยังอยู่ด้วยนะ โอเค ไม่มีกล่องอะไรให้เราเปิดไม่มีอะไรให้นี่ครับกันก็เข้าไปที่ ตัวเป้าหมายเลย ตอนนี้เขาเราไปคุยกับเนลลี่นะครับ เนี่ยปืนปืนปืนเอ็ดเวิร์ดเลยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โอ้โหจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันเคยเป็นของเทมพลาใช่ไหมในภาคหลัก
So I am delighted to announce to you all today
แต่ว่าตอนนี้ ไงกลายมาเป็น
we shall be taking on even more fraud and fortune in due course.
บ้านของใครก็ไม่รู้หรือว่าพวกนี้คือเทมพ ลาเอ๊ะแต่เราฆ่าเทมพลาไปหมดแล้วนี่ โอเคได้เวลาแฝงตัวไปคุยแล้วครับ โอ้โหมี cutscene โอเคก็ดีหน่อย
Shh, don't be afraid.
อย่าตกใจ
Jacob's sister.
พี่สาวเจคอบ
We can't talk here, please.
เราคุย กันตรงนี้ไม่ได้เขาจะฆ่าฉันถ้าเธอเห็นเข้าใคร
We'll finish. Who? Lady Owers.
Lady Overs เจคอบ
Jacob said you must kill her to find him.
บอกว่าคุณต้องฆ่า เธอเพื่อหาตัวเขา
Smile and be polite,
ยิ้มและสุภาพ
or I'll tell the Ripper where you sleep,
หรือไม่ฉัน จะให้เดอะริปเปอร์ไปหาพวกเธอ ตอนนอนสุดสวย
my beauty. Dame Fry,
ท่านหญิงฟราย
take Nellie and see to it that woman does not follow us.
พาตัวเนลลี่ไป และอย่าให้ผู้หญิงคนนั้น สะกดรอยตามเรา อ้าวงานเข้าแล้วครับเขาเห็นอะไรอย่างนี้ต้องบวกด้วยปะเนี่ย เหมือนจะไม่ โอเคอย่างน้อยที่นี่ก็ยังไม่ใช่สนามมวยนะ แล้วไงต่อแล้วทีนี้
Where did she go?
เธอจะไปไหน
That must be the carriage I'm after.
เอากำแล้ว โอ้ต้องไล่ตาม แต่ไม่เป็นไร ขับเร็วมากปะเนี่ยไม่เร็วมากใช่ไหมไม่เร็วมากใช่ไหมไม่เร็วมากใช่ไหม เครียดนะเครียดตามเอาตัวเนลลี่มา เยี่ยมเกาะได้แล้วเอาขึ้นนี่ ครับ
I mustn't lose her.
ฟึบ เสร็จนะฮะอย่างนี้ easy เลยเรียบร้อย แล้วไงต่อต้องหยุดต้องหยุดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนตามมามีคนตามมา ตามตามตามป้ามาเหรอลูกตามป้ามาเหรอลูกเอาปืนไปกิน เยี่ยมเหมือนจะจอดได้แล้วนะฮะเอามาจอด
Calmly.
โอเค เปิดประตูกันอ้อมมาเปิดฝั่งนี้น่าจะ work กว่า โอเคครับ เปิด
Lady Owers, whoa!
Lady Overs
Nellie,
เนลลี่
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ
She used me as a decoy
เธอใช้ฉันเป็นตัว ล่อเพื่อจะได้หนีไปที่คฤหาสน์
to Owers Manor.
โอเวอร์
Hoping I'd cause your death, no doubt.
คงกะให้ฉันพลั้งมือฆ่าเธอ อย่างไม่ต้องสงสัย
You knew you'd come, Miss Fry.
เธอรู้ ว่าคุณจะมา
Lady O is the Ripper's eyes and ears in London.
มิสฟรายเลดี้โอคือหูตาของ เดอะริปเปอร์ในลอนดอน
Kill her and Jack will be forced to show himself.
ฆ่า เธอแล้วแจ็คจะปรากฏตัวออกมา
Hey!
I'll look in on you soon, Nellie, I promise.
และฉันจะไปหาเธอทีหลังเนลลี่ฉันสัญญา
Lady Owers will be expecting me,
เลดี้ โอเวอร์คงจะคาดหวังในตัวฉัน
and I would not want to disappoint her.
และฉันจะไม่ทำให้ เธอต้องผิดหวัง ทำไมผมมีความรู้สึกว่าภารกิจถัดไปนี่จะต้องไปไปฆ่า Lady Over เมื่อกี้แล้วครับ Lady O เมื่อกี้ เรียบร้อยครับจบลงแล้วสำหรับ The Unfortunate นะครับ หรือว่าความโชคร้ายนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เอาละครับ เอาไว้ไงนะฮะ โอเค <laughs> มีเรื่องเกี่ยวกับภารกิจรองของเนลลี่โผล่มานะครับ ต่อจากแอปเปิลไลน์นะครับ ก็คือแจ็ค The Ripper แล้วก็ลูกน้องของ Lady Over เนี่ยได้ข่มขวัญนะครับ พวกนางโลมทั่วทั้งกรุงลอนดอนนะ ช่วยปลดปล่อยเนลลี่แล้วก็นางโลมคนอื่นๆนะครับจากความหวาดกลัวของ The Ripper มันจะมีภารกิจอย่างเช่น การโจมตีของนางโลมหรือว่าหญิงสาวที่หายตัวไปนะครับรวมไปถึง Walk of Shame เอ้ย Walk เอ่อ Walk of Shame ถูกแล้ว ได้เปิดได้เปิดแล้วนะครับ คือ Walk of Shame คำนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นคำล้อเลียนเป็นคำแบบเหมือนกับคำแสลงอะที่เอาไว้เรียกผู้หญิงที่ไปนอนค้างบ้านผู้ชายแล้วก็ กลับออกมาเหมือนอาจจะไปนอนตอนกลางคืนก็ได้แล้วกลับมาตอนเช้าอะไรเงี้ยด้วยชุดเดิมๆที่ใส่นะครับ แล้วก็เครื่องสำอางที่ยังเปื้อนใบหน้าอยู่อะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า walk of shame นะครับพูดง่ายๆคือเป็นผู้หญิงนางโลมที่แบบกลับออกมาโดยสภาพยับเยินนะครับหรือว่ายายเพิงนั่นแหละ โอเคหมดแล้ว
Jack's terror over the prostitutes in London has to end.
ความหวาดกลัวของแจ็คที่ มีต่อพวกนางโลมในลอนดอนจะต้องจบ เยี่ยม เป็นคำที่แจ๋วมากอีวี่เราชอบ เฮ้ย มี skill ใหม่มา โอเค มาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องอาวุธ skill เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆแล้วผมจะค่อยมาดูเลยกันนะครับ จะไม่จะไม่เปิดดูตลอด โอเค ไหนๆก็เปิดแล้ว อันนี้เป็น skill show off นะครับ ก็คือ เมื่อเราทำการ brutal takedown เนี่ยศัตรูจะมองเห็นเราได้ไกลขึ้นนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าศัตรูที่อยู่ตรงนู้นจะเห็นนะครับ เห็นการบวกของเรา นะเขาจะแล้วเขาจะกลัวใช่ไหมนั่นไปนู่นเลยครับ ส่งไปถึงนู่นเลยทีเดียว โอเค และต่อไป skill เหมือนกับเป็น The Torturer ก็คือความทรมานนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆนะครับ จะตรึงศัตรูอยู่กับพื้นนานขึ้น แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้กรีดร้องนานขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือการปักแล้วอยู่ได้นานขึ้น ต่อไป make some noise นะครับ ก็คือแบบ เอ้ย ขอเสียงหน่อยนะ make some noise นะครับ ก็คืออันตรงตัวเลยครับ เพิ่มระยะรัศมีของ Fear Bomb นั่นเองครับ make some noise ขอเสียงหน่อย โอเค หมดแล้ว มีของไหมครับ อ๋อ ก็เป็นอาวุธกับระเบิดนะครับ ก็ยังเอาไว้ก่อนนะฮะ ก่อนที่อัปเกรดเอาไว้ก่อนแล้วกัน เสร็จเรียบร้อย เอาไว้ไง เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อกับเนื้อเรื่องใน part หน้านะครับ มาดูกันว่าความน่ากลัวและความลึกลับของ Jack the Ripper นะครับ บนเส้นทางนี้เราต้องเจอกับอะไรกันบ้าง แล้วไว้พบกันครับ สวัสดีจ้า bye